เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อชายแก่วัยเกษียณดันเจอสูตรในการถูกลอตเตอรี่ทุกงวดและในเมื่อเขาทำงานไม่ได้แต่ว่ายังอยากหาเงินอยู่เพราะงั้นเขาก็เลยคิดว่าเขาจะรวยจากลอตเตอรี่เนี่ยแหละคนอื่นอาจจะคิดว่าการถูกลอตเตอรี่มันคือโชคแต่สำหรับเขามันคือเรื่องการใช้สมองล้วนๆหนังเรื่องนี้ก็ถูกสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Jerry and Marge Go Large ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับตอนนี้มีใครบ้างที่ถูกล้อว่าเป็นคอคาร์บอนแบบนี้หรือว่าใครบ้างที่เริ่มรู้สึกว่าอีกไม่นานกูจะได้เป็นแบบนี้แน่ๆเพราะงั้นก็ต้องนี่เลยสบู่วิภาดาตัวแรกเป็นสูตรกาแฟใช้สำหรับเปิดผิวและขัดขี้ไคลออกแต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วแค่ขี้ไคลหลุดมันยังไม่สะใจพอแนะนำว่าใช้สบู่สูตรที่2ตามไปอีกเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของกูต้าเป็นตัวช่วยในการบำรุงผิวทำให้ผิวกระจ่างขึ้นหรือสำหรับใครที่เป็นคนผิวแห้งก็ให้ใช้สูตรส้มแครอทก็ได้ราคาก้อนละ89 บาทถ้าซื้อ2ก้อนส่งฟรีไปเลยแล้วก็ยังไม่จบแค่นี้ถ้าสั่งสบู่ขัดผิว1ก้อนก็แถมฟรีไปอีกสบู่ล้างหน้าอีก1ก้อนสมมติว่าสั่งสบู่ขัดผิว10ก้อนก็แถมไปเลยสบู่ล้างหน้า10ก้อนแถมเยอะขนาดนี้มึงขัดก็ให้ตัวเปื่อยไปเลยสำหรับใครที่อยากให้ขี้ไคลของตัวเองระเบิดหรือว่าอยากให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดช็อปวันด้านล่างได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมบอกเขาด้วยว่ามาจากช่องวิดวะเขาจะได้แถมสบู่ล้างหน้าให้ฟรีๆไปเลย ตายายคู่นี้กำลังเดินทางไปซื้อลอตเตอรี่ในเมือง ทั้งคู่ก็ไม่ได้หวังพึ่งโชคในการถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้ แต่พวกเขามั่นใจว่ายังไงพวกเขาก็ถูกลอตเตอรี่แน่นอน และเรื่องมันก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่ทั้งสองคนจะมั่นใจในการถูกลอตเตอรี่ขนาดนี้นิดหนึ่ง เจอรี่เขาก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาคนหนึ่ง และเขาก็ทำงานที่นี่มาตลอด 42 ปี และจนกระทั่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของเขา เพราะว่าเจอรี่ทำงานจนถึงอายุที่เขาต้องเกษียณตัวเอง แต่ต่อให้เขารู้ว่าวันนี้เขาจะทำงานเป็นวันสุดท้าย เจอรี่ก็ยังเครียดกับงานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย ผู้บริหารก็บอกว่าให้เจอรี่พักก่อนไหม ยังไงวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเจอรี่ในการทำงาน คุณก็ควรจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ชิวๆมากสักหน่อยก็ดี และส่วนงานของเจอรี่ที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจัดการกันต่อเอง ผู้บริหารก็รู้ว่าเจอรี่คือผู้จัดการรายการผลิตที่เก่งที่สุดของที่นี่ เพราะว่าเขาคิดคำนวณตัวเลขได้เป๊ะทุกอย่าง รายการผลิตส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะงั้นเขาแนะนำให้เจอรี่วันนี้พักผ่อนก่อนดีกว่า และส่วนเจอรี่ตอนนี้เขาก็ยังช็อกอยู่ เขาก็ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่เขาหยุดทำงานด้วย เพราะว่าที่จริงเขาก็อยากทำงานอีก แล้วพอกลับมาที่บ้าน ตอนนี้ทุกคนที่เขารู้จักก็มาร่วมฉลองงานเกษียณของเขา ด้วยความที่เขาอยากทำงานต่ออีก เจอรี่ก็ถามลูกชายว่าสนใจรับเขาเป็นที่ปรึกษาไหม เผื่อไซต์งานก่อสร้างของลูกจะได้ทำงานได้ไวขึ้นไง แน่นอนลูกชายก็ไม่เอาอ่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าพ่อของเขาเป็นคนจุกจิกแล้วก็รายละเอียดเยอะไปหมด ลูกชายก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าพ่อ เลิกคิดเรื่องงานแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขดีกว่า เพราะว่าครอบครัวของเจอรี่ก็ซื้อเรือตกปลามาให้เขาเป็นของขวัญวันเกษียณ เจอรี่ก็ชอบเรือลำนี้นะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบตอนที่ต้องเกษียณแล้วต้องมานั่งอยู่บ้านเฉยๆอยู่ดี นี่ขนาดผ่านมาเดือนนึงแล้วเจอรี่เขาก็ยังไม่ได้ขับเรือลำนี้ออกไปไหนเลย จากนั้นวันนี้เจอรี่ก็มาหาสตีฟ สตีฟเขาก็ทำงานเป็นคนตรวจสอบบัญชี เจอรี่ก็มาที่นี่เขาอยากรู้ว่าการลงทุนของเขาเป็นไงมั่ง บอกตามตรงเลยนะเจอรี่คุณได้ผลกำไรแค่ 2% เองแล้วจากเงินทั้งหมดที่คุณเอามาลงทุนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยเขาก็แนะนำว่าให้ Jerry ลองลงหุ้นดูไหมคุณจะได้กำไรประมาณ 10% ต่อปีและเงินเก็บของ Jerry จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าภายในกี่ปีวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอกดเครื่องคิดเลขก่อน Jerry ก็คิดให้เลยว่า 7.2 ปีคิดเลขเร็วกว่าบัญชีสตีฟถึงก็โยนเครื่องคิดเลขทิ้งเลยเอาตามตรงเลยนะ Jerry ไอ้ผลตอบแทนที่คุณได้ 2% ต่อปีเนี่ยใช้วันเดียวมันก็หมดแล้ว Jerry ก็ไม่เอาหรอกเพราะมันคือเงินทั้งหมดที่เขามีตอนนี้การเล่นหุ้นมันก็เหมือนกับการเดิมพันเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าเขาแพ้ขึ้นมาเขาจะเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะแล้ววันนี้ Jerry เขาก็ว่างๆพอดีเขาก็เลยว่าจะเอาเรือออกไปตกปลาสักหน่อยพอกำลังจะเอาเรือลงไปที่น้ำรถมันก็จะไหลลงน้ำมาด้วย Jerry ก็เลยรีบขับรถออกมากลายเป็นว่าเครื่องยนต์มันไปขูดกับถนนเรือตกปลาของเขาก็เลยพังเซ็งเลยเงินก็ไม่ค่อยมีงานก็ไม่มีทำอีกแถมเรือมาพังอีกและด้วยความว่างเขาก็เลยมาที่ร้านขายของ Jerry ก็ได้ยินลูกค้าคนหนึ่งถามพนักงานว่าไอ้ลอตเตอรี่ windfall นี่มันคืออะไรเหรอก็เหมือนลอตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยแหละแต่มันพิเศษกว่าที่อื่นนิดนึงถ้าเกิดว่ารางวัลที่1 6ตัวไม่มีใครถูกเงิน2ล้านจากรางวัลที่1ก็จะเอาไปทบกับรางวัลที่2แทนและวิธีการเลื่อนเงินรางวัลลงมาจะเรียกว่า roll down เพราะงั้นคนที่ถูกรางวัล 3-5 ตัวก็อาจจะได้รางวัลที่1ได้เหมือนกันพอ Jerry ได้ยินแบบนี้เขาก็เริ่มสนใจลอตเตอรี่ตัวนี้เขาก็ลองอ่านดูว่าวิธีการเล่นของลอตเตอรี่ตัวนี้คืออะไรแล้วเงื่อนไขการถูกรางวัลเป็นยังไงบ้างแล้วพอลองอ่านข้อมูลมา Jerry ก็ลองเอาตัวเลขพวกนี้มาคำนวณเขาก็ลองคำนวณดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่และโอกาสถูกกี่เปอร์เซ็นต์พอลองคิดไปคิดมา Jerry ก็ได้คำตอบว่าเขาจะได้กำไร800เหรียญเลยเหรอเขาก็งงว่านี่เขาคิดถูกเปล่าวะถ้าคิดถูกนี่รวยแย่เลยเนี่ยจากนั้น Jerry ก็ไปคุยกับสตีฟเขาบอกว่าเขาเจอแล้ววิธีการลงทุนที่ไม่ใช่การเดิมพันเพราะว่าตอนนี้เขาเจอวิธีที่มีโอกาสถูกลอตเตอรี่ทุกงวดซึ่งปกติแล้วไอ้ลอตเตอรี่ win down ตัวเนี้ยเราจะมีโอกาสแค่1ใน54ที่จะมีโอกาสถูกตัวเลข3ตัวจากตัวเลขทั้งหมด6ตัวและจะมีโอกาส1ใน 1,500 ที่จะมีโอกาสถูกตัวเลข4ตัวแน่นอนว่าถ้าซื้อแบบนี้ยังไงเราก็แพ้แต่ถ้าสัปดาห์ไหนมีการ roll down เงินรางวัลเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราถูกในรางวัลที่ต่ำกว่าเงินรางวัลที่เราได้มามันก็จะ cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสรุปเลยว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนมีการ roll down ลอตเตอรี่เกิดขึ้นพวกเราก็จะถูกรางวัลแน่นอนสตีฟเขาก็ไม่เชื่อนี่บ้าและคนบ้าอะไรจะถูกลอตเตอรี่ทุกงวดส่วน Jerry ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าสตีฟคือนักบัญชีที่เขาจ้างเอาไว้และเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าทฤษฎีที่เขาคิดขึ้นมามันจริงไหม Jerry ก็เลยไปถอนเงินที่ธนาคารสัก 2,000 ดอลลาร์จากนั้นเขาก็เอาเงิน 2,000 ดอลลาร์ไปซื้อลอตเตอรี่หมดเลยแล้วพอถึงวันที่ลอตเตอรี่ออก Jerry เขาก็ลองมาตรวจหวยดูว่าถูกมั่งไหมสรุปเขาก็ถูกครับถูกแดกมากก็ถูกจริงครับแล้วการลงทุนครั้งนี้เขาก็ติดลบไป300กว่าเหรียญ Jerry ก็เลยคิดว่าหรือว่ามันไม่ work วะแต่เขาก็คิดว่าเขาคำนวณความน่าจะเป็นถูกแล้วนะพอ Jerry กลับมาที่บ้านเขาก็เอาแต่คิดเรื่องนี้เขาก็พยายามนึกให้ออกว่าเขาพลาดอะไรไปเนี่ยภรรยาของเขาก็รู้ว่า Jerry ทำตัวแปลกๆเธอก็เลยถามว่าตกลงว่า Jerry เป็นอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคิดเรื่องงานเนี่ยแหละตอนแรกเขาคิดว่าเขาน่าจะหางานอย่างอื่นทำได้ซะอีกเมื่อบอกว่าชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละโชคดีของคนเรามันก็พอๆกับโชคร้ายของเราเนี่ยแหละพอภรรยาเขาพูดแบบนี้ Jerry ก็นึกออกเลยว่าเขาพลาดอะไรไป แล้วสิ่งที่ Jerry ลืมคำนวณไปก็คือขนาดกลุ่มตัวอย่างเขาลืมคำนวณความถี่ของกลุ่มน่าจะเป็น Jerry ก็คิดว่านี่แหละที่เขาพลาดเลยสมมติว่าเหรียญนี้คือตัวอย่างการสุ่มแล้วกันถ้าเกิดว่าให้คุณคำนวณว่าเหรียญตัวนี้มีโอกาสออกหัวกี่เปอร์เซ็นต์และจำนวนที่ทายกันก็คือ 1,000 ครั้งโอกาสที่เหรียญจะออกหัวอาจจะมีได้ถึง 60% แต่ถ้าเกิดว่าคุณทายเหรียญตัวนี้ไปถึง 5,000 ครั้งโอกาสที่จะทายถูกก็คือ 50-50 เพราะงั้นตัวอย่างของการสุ่มต้องมีมากพอที่จะนำโชคออกไปนอกสมการได้พนักงานธนาคารก็งงตกลงว่าคุณมาทำอะไรเนี่ยเอางี้ผมจะมาถอนเงินทั้งหมด 4,200 ดอลลาร์แต่พอ Jerry คิดไปคิดมางั้นเขาถอนหมดบัญชีเลยแล้วกันแล้วเงินที่ Jerry ถอนมาทั้งหมดก็คือ 8,000 เหรียญพอได้เงินมาเขาก็เอาเงินทั้งหมดไปซื้อหวยหมดเลยและระหว่างที่ Jerry กับเมิร์ฟกินข้าวกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าอาทิตย์นี้ลอตเตอรี่ Windfall จะ roll down รางวัลพอดีพวกเราก็เลยกล่าวว่าจะรวมเงินไปซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยเมิร์ฟบอกว่าบ้านของเราไม่สนใจลอตเตอรี่หรอกฮาวเวิร์ดเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่ามีคนโง่หลายคนเสียเงินให้กับเรื่องพวกนี้เยอะจะตายแล้วอาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งได้ยินมาว่ามีคนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ Windfall ไป1,000 เหรียญแล้วเขาก็โดนกินหมดเลยพอ Jerry ได้ยินว่ามีคนเสียเงินไป1,000 กว่าเหรียญเพราะลอตเตอรี่ข้าวแทบติดกระเดือกเลยเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อมา 8,000 เหรียญเนี่ยแล้วพอถึงช่วงหวยออก Jerry ก็ลองคำนวณแล้วก็ลองหักลบค่าใช้จ่ายดูสรุปครั้งนี้ Jerry ถูกหวยทั้งหมด 15,700 เหรียญแล้วจากที่เขาลงทุนไป 8,000 เหรียญเขาก็ได้กำไรมาเกือบ2เท่าจากเงินที่ลงทุน Jerry ก็เอาแล้วสูตรของเราใช้ได้เว้ยแล้วพอได้เงินมาคุณจะบอกเมียคุณไหมแน่นอนว่า Jerry เขาไม่บอกแล้วแถมยังเอาเงินไปซ่อนในถังป๊อปคอร์นอีกและระหว่างที่ Jerry กำลังกินปิกนิกอยู่กับครอบครัวเขาก็กล่าวว่าจะเอาอาหารเพิ่มในครัวเขาก็เห็นว่าหลานของตัวเองกำลังเอาถังป๊อปคอร์นไปแจกทุกคนโอ้โหวางเลยลูกหลานเลย500,000 กว่าบาทเลยนะถังเนี่ยและส่วนหลานของ Jerry ก็รั้นเหลือเกินก็อยากกินป๊อปคอร์นอย่างเดียว Jerry ก็เลยขอเวลาแป๊บหนึ่งเขาก็เลยเอาเงินที่เขาซ่อนไว้ในถังป๊อปคอร์นออกมาแล้วที่ซ่อนที่ใหม่ก็คือกล่องซีเรียลอาหารเช้าถ้าไม่มีใครเสือกอยากกินข้าวเช้าขึ้นมายังไงก็ปลอดภัยและระหว่างที่ทุกคนกลับไปหมดเมิร์ฟก็เดินมาถามว่ามีอะไรจะสารภาพกับเธอไหมเวรกรรมจริงๆยังไม่ถึงตอนเช้าเลยเมียเรารู้ได้ไงวะเขาก็เลยสารภาพตามตรงว่าเขาเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่พอพูดแบบนี้เมิร์ฟก็งงว่าเงินอะไรเธอแค่จะมาถามเรื่องที่ Jerry แอบกินคุกกี้ใช่ไหมนั่นไงโลกซะเมียจับได้เลย Jerry ก็เลยสารภาพทั้งหมดเขาเอาเงินเก็บที่เรามีทั้งหมดไปซื้อลอตเตอรี่เพราะเขาเห็นว่าเรามีโอกาสทำเงินได้จากลอตเตอรี่ตัวนี้แล้วเงินที่เขาได้มาครั้งนี้ก็เกือบ2เท่าจากเงินที่ลงทุนไป Jerry คิดว่าเขาเจอช่องโหว่ในกติกาลอตเตอรี่ครั้งนี้เขาก็เลยลองลงทุนกับมันดูและที่เขาไม่กล้าบอกเมิร์ฟเพราะว่ากลัวเมียด่าเนี่ยแหละแล้วที่สำคัญเงินของเราก็ไม่ได้มีมากพอที่จะเอาไปใช้ชีวิตในวัยเกษียณด้วยซ้ำเขาก็เลยไม่กล้าบอกเพราะว่าเรื่องนี้มันเสี่ยงเกินไปเมิร์ฟก็ถามว่าที่คุณไม่เบื่อบ้างหรือไงทำงานมาเกือบ40 ปีถ้าไม่สนุกตอนนี้เราจะไปสนุกได้ตอนไหนอีกแล้วที่สำคัญ Jerry มั่นใจไม่ใช่เหรอว่าคุณคิดถูก Jerry ก็งงตอนแรกคิดว่าเมียจะด่าดันชอบขึ้นมาซะอย่างนั้นสบายใจดีจังเลยครอบครัวเราแล้วพอคิดได้แบบนี้รุ่งเช้าทั้งสองคนก็กล่าวว่าจะเอาเงินทั้งหมดไปซื้อลอตเตอรี่ให้หมดเลยแต่ว่าที่เมืองนี้ก็ดันเลิกขายซะอย่างนั้นเจ้าของร้านก็บอกว่าคนในเมืองนี้ไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ไงเขาก็เลยเลิกทำดีกว่าและส่วนสาขาที่ใกล้ที่สุดที่ขายลอตเตอรี่ Windfall มันก็อยู่ที่แมสซาชูเซตส์ซึ่งต้องขับรถไปตั้ง10 ชั่วโมงแต่ว่าก่อนจะไปทั้งสองคนก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับสตีฟและส่วนสตีฟแน่นอนด้วยความที่เขาเป็นนักบัญชี ต่อให้เขาเห็นเลขที่ Jerry คำนวณให้ดูเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่า Jerry คิดเลขอะไรให้เขาดูเนี่ยแต่ว่าเอางี้เขาขอหุ้นด้วย1,000แล้วกันแล้วพอตอนเช้าเมิร์ฟก็จัดของเรียบร้อยเธอก็เตรียมตัวไปซื้อลอตเตอรี่เต็มที่เพราะว่าเราสองคนต้องเดินทางไกลก็เลยกะว่าจะพักแถวนั้นสัก3วันแล้วพอเตรียมของเสร็จทั้งคู่ก็ออกเดินทางพอเดินทางมาสักพักทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงร้านค้าร้านนี้เจ้าของร้านก็ถามว่านี่คุณสองคนต้องการอะไรหรือเปล่าอ๋อเขาอยากซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมด 8,000 ใบโอ้ยแป๊บหนึ่งลงกูขายลูกอมเด็กดีกว่าคนขายก็หันมาถามอีกครั้งหนึ่งตกลงว่าจะซื้อลอตเตอรี่กี่ใบนะถ้าซื้อ 8,000 ใบนี่ 16,000 ดอลลาร์เลยนะ Jerry ก็บอกว่าใช่เนี่ยเงินเอาไปเลยถ้าคุณสองคนจะซื้อ 8,000 ใบจริงเครื่องนี้มันจะพิมพ์ลอตเตอรี่ได้แค่ 1,000 ใบต่อชั่วโมงเพราะงั้นคุณสองคนต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะ Jerry ก็ได้เลยโอเคไม่เป็นไรแล้วกว่าจะพิมพ์ลอตเตอรี่มาครบ 8,000 ใบทั้งสองคนกว่าจะถึงโรงแรมก็ดึกเลยแล้วพอลอตเตอรี่ออกเลขมางานต่อไปของทั้งสองคนก็คือต้องตรวจลอตเตอรี่ทั้งหมด 8,000 ใบแล้วกว่าจะตรวจหมดก็ยันเช้าเลยแล้วกำไรที่ได้ทั้งหมดในการลงทุนครั้งนี้ก็คือ 21,000 เหรียญเอาง่ายๆทั้งคู่ก็ได้กำไรมากกว่า2เท่าของเงินลงทุนอีกแล้วตอนที่ Jerry ไปขึ้นเงินรางวัลเขาก็บอกว่าพนักงานก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยตอนแรกเขานึกว่าทำแบบนี้มันจะผิดกฎซะอีกถ้างั้นแบบนี้แล้วก็มีแต่รวยกับรวยอย่างเดียวเลยลงเงินไปเท่าไหร่แล้วก็ได้เงินคืนมา2เท่าตลอดเมิร์ฟก็ถาม Jerry ว่าแล้วคิดไหมว่าคนอื่นจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันหรือว่าจะมีแค่พวกเราเท่านั้นที่รู้แล้วที่นี่ก็คือมหาลัยฮาร์วาร์ดเด็กผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าไทเลอร์เขาก็เป็นนักศึกษาวิศวกรของที่นี่งานหลักของเขาส่วนใหญ่ก็เป็นการเขียนโปรแกรมมากกว่าแต่ที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือลองตรวจสอบลอตเตอรี่หลายเจ้าดูแล้วก็หาความน่าจะเป็นของลอตเตอรี่แต่ละเจ้าว่าเจ้าไหนถ้าซื้อแล้วมีโอกาสถูกมากที่สุดและส่วนทางด้าน Jerry ที่เพิ่งกลับมาที่เมืองของตัวเองตอนนี้ทั้งสองคนก็คิดว่าพวกเขาอยากเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่าจะเอาหุ้นของบริษัทไปขายให้คนในเมืองถ้าเกิดว่าได้ผลตอบแทนก็เอามาแบ่งกันสตีฟก็ถามว่าเอาจริงเหรอแล้วนี่ใครจะมาบ้าลงทุนเนี่ย Jerry ก็ถามว่าเอาแล้วคุณลงทุนไหมเอ้าก็ลงดิก็นั่นแหละก็คนในเมืองนี้ก็มีคนบ้าแบบคุณเยอะแยะจากนั้นสตีฟก็ติดต่อให้คนที่สนใจซื้อหุ้นบริษัทของ Jerry ให้มาฟัง Jerry อธิบายแน่นอนว่าทุกคนที่มาที่นี่พวกเขาก็รู้จัก Jerry กันหมด Jerry ก็บอกว่าเขาจะขายหุ้นของเขาให้หุ้นละ500เหรียญแต่พอ Jerry อธิบายแนวคิดของเขาในการเล่นลอตเตอรี่ครั้งนี้คนส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเข้าใจคณิตศาสตร์หรอกรู้แต่ว่าได้เงินก็พอแล้วพอทั้งสองคนรวบรวมเงินมาได้ทั้งคู่ก็ขับรถไปที่ร้านของบิวอีกรอบหนึ่งและรอบนี้ทั้งคู่ก็วางเงินทั้งหมด 40,000 เหรียญบิวก็ถามว่านี่พวกคุณไปหาเงินมาจากไหนค้ายากันเหรอ Jerry ก็ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับบริษัทของเราเลยส่วนบิวก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าบริษัทนี้คืออะไรเขาก็รู้แต่ว่าเขาจะลงทุนด้วยและด้วยความที่บิวเป็นหุ้นส่วนของบริษัท Jerry เรียบร้อย Jerry ก็เลยมีสิทธิพิเศษในการพิมพ์เครื่องลอตเตอรี่ทั้งวันทั้งคืนและนอกจากบิวจะลงทุนกับ Jerry เขาก็ยังไปชวนเพื่อนเขา2คนมาลงทุนด้วยอีกแล้วพอตอนเช้าบิวก็รีบมาเคาะเรียกทั้งสองคนเขาบอกว่าวินฟอร์ส่งจดหมายมาที่ร้านของเขาแล้วก็ถูกรางวัลทั้งหมด 312,000 ดอลลาร์ซึ่งร้านของบิลก็มีแค่ Jerry เท่านั้นที่มาซื้อหวยที่นี่สรุปแต่ละคนที่มาลงทุนกับ Jerry พวกเขาก็จะได้เงินเพิ่มคนละเท่าหนึ่งใครลง500ก็ได้1,000ถ้าเกิดว่าใครลง 2,000 ก็ได้ 4,000 ทีนี้ทั้งสองคนวันๆก็ไม่ทำอะไรและนอกจากตรวจหวยอย่างเดียวแล้วพอเวลาผ่านไปนานขึ้นสตีฟก็โทรมาถาม Jerry ว่าผลประกอบการเป็นไงมั่งอ่ะแน่นอนงวดนี้พวกคุณก็ได้2เท่าและส่วนทางด้านไทเลอร์นักศึกษาของฮาร์วาร์ดตอนนี้เขาก็หาช่องโหว่ของลอตเตอรี่ windfall เจอเหมือนกันเพราะว่าเขาใช้ระบบในการจำลองสุ่มเลขสร้าง pattern ขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราซื้อขั้นต่ำ10เหรียญโอกาสที่ผู้ซื้อจะชนะจะมีมากขึ้นและเมื่อคิดได้แบบนี้ไทเลอร์ก็ไปเรียกนักศึกษาที่อยู่ในหอพักมารวมตัวกันและเขาก็เล่าแผนการการลงทุนครั้งนี้ให้ฟังแน่นอนว่านักศึกษาทุกคนเอาด้วยแล้วพอ Jerry ทำงานนี้มาได้สักพักหนึ่งสตีฟก็ถามว่าแล้วรอบหน้าเราจะซื้อหวยทั้งหมดกี่ใบเนี่ยก็ประมาณ 312,000 ใบซึ่งต้องใช้เวลา4วันในการพิมพ์แล้วก็ต้องใช้เครื่อง2เครื่องในการพิมพ์ช่วยกันด้วยสตีฟก็ถามว่าเอาจริงดินี่คุณจะซื้อสลากทั้งหมด 600,000 ดอลลาร์เนี่ยนะเรื่องเงินกับรางวัลไม่ใช่ปัญหาเราสตีฟปัญหาคือการพิมพ์ไม่ทันแล้วก็ตรวจให้ทันเนี่ยแหละอ้าวแล้ว Jerry คุณจะซื้อเยอะขนาดนั้นไปทำไมเรื่องนี้ก็คล้ายๆกับกฎของนิวตันแหละสตีฟเวลาที่เราผลักอะไรนึงสักอย่างออกไปมันต้องมีแรงกระทำสวนกลับมาแต่ว่าเราดันเจอช่องโหว่ที่ทำให้แรงที่สวนกลับมาเปลี่ยนไปทิศทางอื่นพวกเราก็เลยไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะเล่นได้อีกนานแค่ไหนเพราะงั้นเราต้องรีบทำกำไรให้ได้มากที่สุดและส่วนทางด้านบิลเขาก็สั่งเครื่องพิมพ์ลอตเตอรี่ใหม่เครื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้เครื่องนี้มันต้องอยู่คนละร้านกับเครื่องแรกเขาก็เลยเอาลอตเตอรี่เครื่องที่2มาฝากไว้ที่ร้านเพื่อนของเขาและส่วนทางด้านสำนักข่าวตอนนี้พวกเขาก็ได้ข่าวมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจะถูกรางวัลใหญ่ทุก3อาทิตย์เลยแล้วแถมบ้านของเขาก็อยู่อีกรัฐหนึ่งแต่เขาจะขับรถทุก10ชั่วโมงเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่อีกรัฐหนึ่งหัวหน้าก็คิดเองเหมือนกันว่าแปลกดีและส่วนทางด้านพวกของไทเลอร์ตอนนี้นักศึกษาทุกคนก็ทำเงินได้เป็น2เท่าจากเงินที่ลงทุนเหมือนกันแต่เพื่อนของไทเลอร์ก็ดันรู้ว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่ทำแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าที่จริงจากที่คำนวณเราต้องได้เงินเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีกลุ่มหนึ่งแบ่งเงินรางวัลของพวกเราไปแล้วสาเหตุที่รู้ก็เพราะว่าเขาแฮ็กเข้าไปดูข้อมูลเองและเมืองที่ถูกรางวัลก็คือแมสซาชูเซตส์ทั้งสองคนก็เลยกล่าวว่าจะไปที่นั่นแล้วพอมาถึงร้านก็เห็นว่ามีคนแก่2คนอยู่ที่นี่ตอนแรกพวกเขาก็คิดว่าอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ดูฉลาดมากกว่านี้ซะอีกพวกเขาก็ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนแก่2คนแบบนี้ไทเลอร์ก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเขาคิดว่าการที่เรามาแข่งกัน2กลุ่มแบบนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันมีแต่จะทำร้ายกันเองเงินที่ได้ก็จะได้น้อยลงเพราะงั้นเรา2คนมาร่วมกลุ่มกันดีกว่าไหม Jerry ก็ไม่เอากูเกลียดขี้หน้ามึงไทเลอร์ก็ได้เลยก็แค่เราต้องแข่งกับคนแก่เก่งเลขนิดหน่อยเองคุณรู้จักการแจกแจงแบบทวินามไหมถ้าไม่รู้จักก็ลองค้นหาข้อมูลดูซะแล้วคุณจะรู้ว่าการที่เราเขียนหวยเองจะได้เงินเยอะกว่า Jerry บอกว่าการแจกแจงแบบทวินามจะพิจารณาได้แค่2ปัจจัยเท่านั้นแต่สิ่งที่น้องๆทำอยู่เนี่ยมันมีความผิดพลาดเรื่องของคนกับเวลามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะงั้นถ้าจะทำแบบนั้นพวกเธอต้องเพิ่มเงินไปอีก32เหรียญทุก 100,000 ดอลลาร์ที่เธอได้รางวัลเพื่อนก็ถามจริงป่ะเนี่ยจริงดิไปกลับกูอาย แล้วพอหลังจากที่ Jerry รู้ว่ามีกลุ่มหนึ่งทำแบบนี้เหมือนกันเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับสตีฟไว้ก่อนแต่เขาคิดว่าตอนนี้เรายังพอเล่นเกมได้อยู่แต่ระหว่างที่เขาใช้ชีวิตตามปกติ Jerry ก็ดันมาเจอไทเลอร์ดักรอเขาอยู่ที่ร้านไทเลอร์บอกว่าเขาขอคุยด้วยนิดนึงที่มาที่นี่ก็ไม่ได้จะชวน Jerry มาเป็นหุ้นส่วนของเขาด้วยหรอกเขาแค่อยากให้ Jerry ออกจากเกมนี้ไปซะถ้าเกิดว่า Jerry ไม่ยอมออกจากเกมคุณก็จะโดนเด็กฉลาดอย่างพวกเราลุมนะแล้วเด็กฉลาดอย่างพวกเราก็สามารถเจาะเข้าระบบบัตรเครดิตของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวหรือว่าทางการเงินพวกเราก็สามารถเจาะได้หมดเขาคิดว่าตอนนี้ Jerry ก็มีเงินมากพอที่จะอยู่ไปยันแก่เพราะงั้นเขาก็แนะนำว่า Jerry ถอนตัวน่าจะดีกว่า Jerry ก็คิดว่าเขารับมือเด็กพวกนี้ไม่ไหวแน่และสุดท้ายเขาก็ต้องเป็นคนที่ยอมออกจากเกมนี้และเขาก็ต้องเอาเรื่องนี้มาบอกกับหุ้นส่วนบริษัททุกคนแล้วพอหลังจากที่ประชุมบริษัทจบลูกชายของเขาก็เดินมาถามว่าพ่อจะยอมแบบนี้เหรอจะยอมให้เด็กฉลาดพวกนั้นทำกับพ่อแบบนี้ใช่ไหมพ่อพาทุกคนในเมืองมาไกลได้ขนาดนี้แท้ๆแล้วตลอดเวลาที่เขาเห็นพ่อทำงานมาเขารู้สึกว่าพ่อรักงานนี้ที่สุดเลยพ่อพาทุกคนในเมืองทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จหลายคนแล้วพอ Jerry คิดไปคิดมาเขาก็เลยคิดว่าไม่กลัวเด็กพวกนั้นดีกว่าแล้ว Jerry เขาก็ตัดสินใจไปซื้อลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งแล้วพอถึงช่วงประกาศรางวัลพวกของไทเลอร์ก็นับเงินรางวัลดูทำไมพวกเขาได้น้อยลงถ้างั้นเรื่องนี้มันก็มีแค่เหตุผลเดียวก็คือ Jerry ยังเล่นอยู่ในเกมอีลิทก็บอกว่าให้พอเถอะเขาก็แนะนำว่าต่างคนต่างเล่นเกมดีกว่าเพราะยังไงถึงช่วง lowdown Jerry ก็จะกลับมาเล่นอีกไทเลอร์เขาก็นึกออกแล้วถ้างั้นเราก็สร้าง lowdown ขึ้นมาก็จบเพราะถ้าเกิดว่ารางวัลสะสมครบ2ล้านเหรียญเมื่อไหร่รางวัลนี้ก็จะ lowdown ลงมาจากนั้น Jerry มันก็จะเริ่มสตาร์ทรถไปซื้อหวยและกว่าที่เขาจะขับรถไปถึงร้านแล้วกว่าที่เขาจะพิมพ์หวยออกมาทั้งหมดมันก็ใช้เวลาตั้งหลายวันถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราเจาะระบบของวินฟอร์ล่ะแล้วติดตามว่าเงินรางวัลตอนนี้สะสมถึง1ล้านเหรียญหรือยังถ้าครบถึง1ล้านเหรียญเมื่อไหร่เราก็ส่งเงินของเราไปอีก1ล้านเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของเกมคนเดียวเดี๋ยวก่อนเพื่อนแล้วเราจะหาเงิน1ล้านมาจากไหนเนี่ยด้วยความที่พ่อของไทเลอร์เป็นนักธุรกิจเขาก็เลยมาคุยโปรเจกต์นี้ให้เพื่อนของพ่อฟังและด้วยความที่การศึกษาดีและพูดมีหลักการนักลงทุนพวกนี้ก็เลยสนใจและเพื่อที่จะส่งลอตเตอรี่ให้ทันเขาก็เลยเพื่อนที่ร่วมลงทุนด้วยไปพิมพ์ฉลากในแต่ละที่อีลิทก็ถามว่าจะดีเหรอถ้าเกิดว่ามีคนถูกแจ็คพอตขึ้นมาล่ะเงิน1ล้านเหรียญของเราจะหายหมดเลยนะไทเลอร์ก็คิดว่าก็คงโดนไล่ออกจากมหาลัยละมั้งและอย่างแย่ที่สุดก็คงโดนเพื่อนพ่อไล่ฆ่าแหละแล้วพอหลังจากที่ lowdown เกิดขึ้นเมื่อคืนบิลเขาก็รีบขับรถมาบอก Jerry เจอรี่ก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไงนี่เพิ่งผ่านไปแค่2อาทิตย์เองแล้วกว่าจะเกิด lowdown มันก็ต้องประมาณ3อาทิตย์ Jerry ก็นึกออกและสงสัยเป็นไอ้พวกนั้นแน่เลยพวกมันคงแฮกเข้าไปดูเงินสะสมรางวัลว่ามีอยู่เท่าไหร่จากนั้นก็กระตุ้นให้เกิด lowdown ขึ้นด้วยความโกรธ Jerry เขาก็เลยขับรถไปที่ฮาวาร์ดไทเลอร์ก็คิดว่าเขาชนะ Jerry ก็คงมาโวยวายใส่เขาแน่เลย Jerry ก็ยอมรับว่าตอนแรกตอนที่ขับรถมาที่นี่เขารู้สึกโกรธเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกสงสารมากกว่าไทเลอร์ก็คงคิดว่าการที่เป็นคนฉลาดคงจะสำคัญที่สุดแต่ลองคิดดีๆที่นายประสบความสำเร็จเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เหรอแล้วนายตอบแทนอะไรให้พวกเขาบ้างพวกเขาก็มีแต่จะทำให้นายร่ำรวยขึ้นอยู่คนเดียวพอพูดจบ Jerry ก็เดินออกไป และส่วนนักศึกษาทุกคนพวกเขาคิดว่าไม่เอาด้วยดีกว่าเพราะว่ามันก็อย่างที่ Jerry บอกพวกเขาได้เงินตอบแทนแค่นิดเดียวแล้วส่วนไทเลอร์ก็ร่ำรวยอยู่คนเดียวฉะนั้น Jerry ก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับสตีฟเขาคิดว่าตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละสตีฟถามว่าเราเองก็มีเงินสดมากพอไม่ใช่เหรอเราก็แค่ทำให้เกิด lowdown เหมือนกับไอ้กลุ่มนั้นมั่งไม่ได้หรือไง Jerry ก็บอกว่าไม่เอาอ่ะเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมกับผู้เล่นทั่วไปแปลกดีเว้ยเจ้าของลอตเตอรี่ไม่ยอมหยุดเราแต่ว่ากลุ่มนักศึกษาหยุดพวกเราได้เนี่ยนะพอพูดแบบนี้ Jerry ก็เห็นด้วยเลยแปลกจริงทำไมบริษัทถึงไม่หยุดพวกเราอ่ะจะบอกว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้เหรอก็ไม่น่าใช่ทีนี้ Jerry กับเมิร์ฟก็เลยไปที่บริษัทวินฟอร์แน่นอนว่าประธานบริษัทก็รู้จัก Jerry ดีเพราะว่า Jerry ก็คือผู้เล่นรายใหญ่ของบริษัทเลย Jerry ก็พูดตามตรงว่าพวกคุณก็คงรู้อยู่แล้วว่าลอตเตอรี่วินฟอร์มีช่องโหว่อยู่แล้วพวกคุณก็คงคิดว่าถ้าใครรู้เรื่องนี้เข้าเกมนี้ก็คงเจ๊งไปด้วยแต่บังเอิญว่ามีคนรู้เรื่องนี้แค่2คนแค่นั้นและการที่พวกเขา2คนยังเล่นลอตเตอรี่ตัวนี้อยู่คนอื่นก็ยังเล่นต่อด้วยเหมือนกันมันเลยส่งผลให้พวกคุณทำกำไรได้จากคนอื่นแทนที่ความผิดพลาดของพวกคุณจะส่งผลเสียขึ้นมามันกลายเป็นส่งผลดีกับธุรกิจของพวกคุณซะงั้นทีนี้ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันที่เขามาที่นี่เพราะว่าเขาต้องการความโปร่งใสของเรื่องนี้เพราะงั้นเขาขอเสนอว่าให้มีเว็บแสดงผลสะสมเงินรางวัลจะได้ไม่มีกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งมากระตุ้นให้เกิดการรอดาวแล้วก็เพื่อความยุติธรรมของผู้เล่นทุกคนที่สำคัญขอเครื่องขายสลาก2เครื่องที่เราซื้อให้มาอยู่ที่เดียวกันด้วยประธานบริษัทก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ไม่มีปัญหาเลยแล้วพอหน้าเว็บไซต์แจ้งเงินแจ็คพอตอีลิทก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับไทเลอร์เพราะว่าตอนนี้พวกเราทำ lowdown ไม่ได้อีกและส่วนทางด้าน Jerry กับเมิร์ฟตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้ทำงานด้วยกันและส่วนที่มหาลัยตอนนี้ทั้งกลุ่มของไทเลอร์ก็ถอนตัวกันหมดอีลิทบอกว่าพวกเขาคิดเหมือนกันหมดคนที่ได้ประโยชน์คนเดียวจากเรื่องนี้ก็คือไทเลอร์ไทเลอร์ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเขาทำเรื่องนี้เองและสุดท้ายเขาก็ต้องทำงานนี้คนเดียวและส่วนทางด้านสำนักข่าวตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่แค่ Jerry คนเดียวที่ถูกรางวัลยังมีคนที่ชื่อไทเลอร์อีกคนหนึ่งที่ถูกรางวัลเหมือนกันทั้งสองคนนี้ถูกรางวัลตลอดทุก3อาทิตย์และด้วยความที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีคนถูกรางวัลมากกว่า50เหรียญขึ้นไปคนที่ถูกรางวัลต้องเปิดเผยข้อมูลของตัวเองทั้งหมดมายาก็เลยรู้ว่าตอนนี้ Jerry อยู่ที่บ้านหลังนี้เธอก็เลยอยากขอสัมภาษณ์ Jerry เกี่ยวกับบริษัทของ Jerry ที่เพิ่งตั้งขึ้นมาแล้ว Jerry เขาก็ให้ข้อมูลกับเธอทุกอย่างแล้วแถมยังพาไปดูสลากที่เขาเคยซื้อไว้อีกแล้วพอเธอกลับมาที่สำนักข่าวหัวหน้าก็ถามว่าไปสัมภาษณ์มาได้อะไรมั่งมายาบอกว่าสิ่งที่ Jerry ทำมันเป็นเรื่องที่ดีเขาเจอช่องโหว่ของลอตเตอรี่ก็จริงแต่เขาก็ทำให้เมืองที่เขาอยู่เจริญขึ้นเหมือนกัน Jerry ก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายและแถมเขายังช่วยเมืองของเขาไว้อีกคนในเมืองก็มีเงินลงทุนไปทำธุรกิจแล้วแถมการค้าขายในเมืองมันก็ดีขึ้นเพราะว่าคนในเมืองมีเงินใช้จ่ายกันมากขึ้นเธอก็ไม่อยากเขียนข่าวของ Jerry เลยแล้วพอถึงวันที่ Jerry จะมาซื้อลอตเตอรี่เขาก็เห็นว่าทางบริษัทกำลังยกเครื่องนี้ออกไปจากร้านตอนนี้ทางบริษัทก็ยกเลิกใบอนุญาตขายลอตเตอรี่ที่ร้านของบิลทั้งหมดก็เพราะว่าข่าวนี้เลยและคนที่เป็นข่าวเรื่องนี้ก็คือไทเลอร์นักข่าวก็เขียนข่าวว่าลอตเตอรี่วินฟอร์สามารถโกงได้และคนที่เจอช่องโหว่ในการโกงก็คือไทเลอร์และส่วนทางด้านไทเลอร์ด้วยความที่พ่อเขาเป็นนักธุรกิจและคนดังในวงการนี้พ่อก็โกรธมากที่ไทเลอร์มีข่าวเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นเพราะงั้นลูกรักออกจากโรงเรียนและกลับไปอยู่บ้านซะและครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ลอตเตอรี่วินฟอร์จะมีการจับรางวัล ซึ่ง Jerry เขาคิดว่าเขาเองก็ทำเงินมาได้มากพอสมควร และเขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสักวันเรื่องนี้มันต้องจบ แต่เขาก็เสียดายนิดนึงที่จะไม่ได้ทำงานนี้ต่อ เพราะว่า Jerry เป็นคนเก่งคณิตศาสตร์ก็จริง แต่เขาก็แทบไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย แล้วงานนี้ก็เป็นงานแรกที่เขาได้มีโอกาสได้คุยกับคนอื่นมากขึ้น จากนั้นสตีฟเขาก็ชวน Jerry ไปที่งานเลี้ยงของเมืองดีกว่า Jerry ก็ถามว่านี่ฉลองอะไรกันเนี่ย พวกเราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ครั้งสุดท้ายสักหน่อย ใครบอก Jerry ว่าไม่ได้ซื้อ พวกเราทุกคนไปช่วยกันซื้อมาหมดเลย แล้วไม่ต้องห่วงรอบนี้ Jerry ไม่ต้องมานั่งตรวจรางวัลเอง ครั้งสุดท้ายปล่อยให้พวกเราจัดการเองดีกว่า แล้ว Jerry ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเมืองนี้มาก เป็นเพราะคุณคนเดียวเลยที่ทำให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง งานเทศกาลที่เราไม่เคยมีตังจัดก็เพิ่งได้จัดกันเนี่ยแหละ และหลังจากที่ลอตเตอรี่วินฟอร์จบลงไป Jerry กับเมิร์ฟก็เอาเงินที่ได้มาทั้งหมดมาลงทุนต่อ ในธุรกิจสินเชื่อเพื่อการก่อสร้างของเมือง และตลอดเวลาที่ Jerry ซื้อลอตเตอรี่วินฟอร์เขาได้เงินจากเงินรางวัลทั้งหมด 27 ล้านดอลลาร์ แล้วเรื่องทั้งหมดก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ